สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูสุภัตราสาลีกันอีกครั้งนะคะวันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อกราฟและค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนส่วนจะมีเนื้อหาเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ เรามาดูเรื่องกราฟและค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนนะคะอันดับแรกนะคะเราจะพูดถึงกราฟของจำนวนเชิงซ้อนก่อนนะคะเขาบอกว่าเนื่องจากจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยเราสามารถเขียนให้อยู่ในรูปคู่อันดับ เอ บี แบบนี้ได้นะคะหรืออาจจะเขียนในรูป a บวก bi ก็ได้นะคะโดยที่ a เราเรียกว่าส่วนจริงและ b เรียกว่าส่วนจินตภาพนะคะดังนั้นเราสามารถนะคะอาจเขียนแทนจำนวนเชิงซ้อนที่อยู่ในรูปคู่อันดับ เอ บี ใดๆนะคะ แทนด้วยจุดในระนาบนะคะซึ่งจะทำเช่นเดียวกับ การแทนคู่อันดับนะคะความสัมพันธ์ใดๆด้วยจุดในระนาบระบบพิกัดฉากได้นะคะ ทีนี้ แต่ว่าเรื่องจำนวนเชิงซ้อนของเรานะคะเราจะเรียกแกน x นะคะว่าแกนจริงและเรียกแกน y ว่าแกนจินตภาพนะคะแล้วก็เรียกระนาบนี้ว่าระนาบเชิงซ้อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกราฟของจำนวนเชิงซ้อนนะคะสองแบบด้วยกันครูยกตัวอย่างนะคะตัวอย่างเช่นจำนวนเชิงซ้อนสามบวกสอง ไอ นะคะอันดับแรกเราก็มาดูก่อนนะคะว่าส่วนจริงในที่นี้ของเราก็คือเลขสามนะคะส่วนจินตภาพก็คือเลขสองทีนี้เราจะมาลองนะคะเขียนกราฟของจำนวนเชิงซ้อนที่อยู่ในรูปคู่อันดับ เอ บี นะคะหรือว่าแทนด้วยจุด พิกัดเป็นสาม สองนะคะอย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้นะคะอันนี้มันจะเป็นแกน x ตรงนี้นะคะแทนด้วยแกนจริงแล้วก็ y แทนด้วยแกนจินตภาพนะคะดังนั้นเลขสามนะคะตรงนี้คือส่วนจริงนะคะให้นักเรียนไปดูตรงที่แกนจริงนะคะ อ่าอันนี้คือส่วนจริงเป็นสามแล้วก็เลขสองส่วนจินตภาพนะคะเราจะไปดูที่แกน y ส่วนจินตภาพแล้วก็ลงจุดเลยนะคะก็คือพิกัดเป็นสาม สองทีนี้ก็จะมีกราฟอีกแบบหนึ่งนะคะถ้าเราเขียนกราฟนี้นะคะจำนวนเชิงซ้อนด้วยเวกเตอร์เขาบอกว่าจะมีจุดศูนย์ศูนย์เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นและจุดสาม สองนะคะเป็นจุดสิ้นสุดอ่ะครูก็วาดแกนจริงแล้วก็แกนจินตภาพเรียบร้อยนะคะครูก็ลงจุดพิกัดสาม สองนะคะเสร็จแล้วเราก็วาดจำนวนเชิงซ้อนที่เขียนแทนด้วยเวกเตอร์นะคะแล้วก็วาดเวกเตอร์ที่มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์นะคะแล้วก็ไปสิ้นสุดที่จุดสาม สองเราก็จะได้กราฟเวกเตอร์ที่แทนด้วยจำนวนเชิงซ้อนสามบวกสอง ไอ เรียบร้อยค่ะ มาดูตัวอย่างที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เขาบอกว่าจงแสดงกราฟของจำนวนเชิงซ้อนต่อไปนี้นะคะ ด้วยจุดและเวกเตอร์ ทีนี้โจทย์ก็กำหนด จำนวนเชิงซ้อนมาให้นะคะ ทั้งหมด แปด ตัวด้วยกัน ก็คือ แซด หนึ่ง แซด สอง ไปเรื่อยถึง แซด แปด นะคะ อันดับแรกเดี๋ยวเราจะมาเขียนกราฟของจำนวนเชิงซ้อนด้วยจุดกันก่อนนะคะอ่ะครูก็วาดแกน x ก็คือแกนจริงนะคะ แกน y ก็คือแกนจินตภาพ เหมือนเดิมนะคะ ถ้าอย่างเช่น แซด หนึ่ง นะคะ แซด หนึ่ง ของเราเท่ากับ ห้า ครูก็มาแทนด้วยจุด จุดของเราในที่นี้ก็คือคู่อันดับ ห้าสิบ นะคะ ห้าสิบ ส่วนจริงของเราเป็น ห้า ส่วนจินตภาพเป็นเลข ศูนย์ นะคะ ทีนี้ส่วนจริงเป็นเลข ห้า เราจะไปดูที่แกน x นะ ต้องเป็นเลข ห้า แล้วก็ส่วนจินตภาพเป็นเลข ศูนย์ เราจะไปดูที่แกน y นะคะ ครูก็ไปลงจุดเลย แซด หนึ่ง ของเราคือคู่อันดับ ห้าสิบ อันนี้ได้จุดมาแล้วเรียบร้อย ต่อไปไปดู แซด สอง นะคะ ถ้าแทนด้วยจุดก็จะเขียนเป็นคู่อันดับได้ คู่อันดับ สอง สาม นะคะ แล้วก็ไปลงจุดให้เรียบร้อย ต่อไปไปดู แซด สาม นะคะ แซด สาม เท่ากับลบ สี่ ไอ เขียนเป็นรูปคู่อันดับก็จะได้คู่อันดับ ศูนย์ ลบ สี่ นะคะ ต่อไปนะคะ แซด สี่ เขียนแทนด้วยคู่อันดับตรงนี้นะคะ ก็คือคู่อันดับลบ สาม ลบ สอง นะคะ ลงจุดให้เรียบร้อยเลย ต่อไปดู แซด ห้า นะคะ แซด ห้า คือ สาม ลบ สี่ ไอ ถ้าเขียนอยู่ในรูปคู่อันดับนะคะ ก็คือพิกัด สาม ลบ สี่ นะคะ แล้วก็ไปลงจุดให้เรียบร้อย ต่อไปดู แซด หก นะคะ เท่ากับลบ สี่ ถ้าเขียนเป็นรูปคู่อันดับก็จะได้ คู่อันดับลบ สี่ ศูนย์ นะคะอ่ะเราก็ไปลงจุดให้เรียบร้อย ต่อไปดู แซด เจ็ด นะคะ ลบ สี่ บวก สาม ไอ เขียนเป็นคู่อันดับได้ลบ สี่ สาม นะคะ ลงจุดให้เรียบร้อย มาดูตัวสุดท้ายเลยค่ะ แซด แปด เท่ากับ สาม ไอ นะคะ ถ้าเขียนเป็นคู่อันดับก็จะได้คู่อันดับ ศูนย์ สาม นะคะ ลงจุดให้เรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นการเขียนกราฟของจำนวนเชิงซ้อนแบบจุดนะคะ ต่อไปเราจะไปแทนด้วยเวกเตอร์กันนะคะ ครูก็วาด แกนก่อนนะคะ ระนาบเชิงซ้อนก่อน ก็จะมีแกนจริงแล้วก็แกนจินตภาพให้เรียบร้อยนะคะมาดู แซด หนึ่ง ของเรานะคะ ครูก็ลงจุดไปก่อน ห้า ศูนย์ เสร็จแล้วอย่างที่บอกนะคะ ถ้าวาดเวกเตอร์จุดเริ่มต้นอยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์ แล้วก็จุดสิ้นสุดอยู่ที่ ห้า ศูนย์ นะคะนักเรียนก็วาดเวกเตอร์ไปแบบนี้นะคะ ต่อไปดู แซด สอง ค่ะ ครูลงจุด สอง สาม นะคะ แล้วก็วาดเวกเตอร์ แซด สาม นะคะ ก็จะได้เวกเตอร์ตามนี้เลย มาดู แซด สี่ นะคะ ลงจุดก่อนนะคะ แล้วก็เขียนเวกเตอร์ ต่อไปนะคะ แซด ห้า ครูลงจุดก่อน สาม ลบ สี่ เสร็จแล้วก็เขียนเวกเตอร์นะคะ จุดเริ่มต้นจาก ศูนย์ ศูนย์ นะคะ แล้วก็ลากมาหา จุด สาม ลบ สี่ นะคะ ก็จะได้เวกเตอร์แบบนี้ ต่อไปดู แซด หก นะคะ ก็ได้แบบนี้เลยเวกเตอร์ตามรูปนะคะ ต่อไปดู แซด เจ็ด ค่ะ ก็จะได้เวกเตอร์แบบนี้ ตัวสุดท้ายนะคะ แซด แปด ลงจุด ศูนย์ สาม แล้วก็วาดเวกเตอร์นะคะอันนี้ก็จะเป็นกราฟของจำนวนเชิงซ้อนแบบแทนด้วยจุดแล้วก็แทนด้วยเวกเตอร์นะคะ เมื่อนักเรียนมีความเข้าใจเรื่องกราฟของจำนวนเชิงซ้อนแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูเรื่องค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนกันนะคะ ที่อยู่ในรูป a บวก bi นะคะ ทีนี้ค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อน a บวก bi ก็คือจำนวนจริงนะคะ square root a กำลังสองบวก b ยกกำลังสองนะคะ ความหมายนั่นก็คือค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อน a บวก bi เขียนสัญลักษณ์แบบนี้นะคะ ซึ่งพูดง่ายๆก็คือถ้าเราจะถอดค่าสัมบูรณ์ออกนะคะ ก็หาได้จาก square root a กำลังสองบวก b กำลังสองนะคะ ซึ่ง a ในที่นี้ก็คือส่วนจริงนะคะ ส่วนจริงยกกำลังสองบวกกับส่วนจินตภาพยกกำลังสองแล้วก็ถอด root นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นการหาค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนนั่นเอง ทีนี้เขาบอกว่าจากบทนิยามข้างต้นนะคะ จะเห็นว่าค่าสัมบูรณ์ของ a บวก bi นะคะ ก็คือระยะทางระหว่างจุด ศูนย์ ศูนย์ ไปยังจุด เอ บี นั่นเองค่ะ เมื่อเรารู้จักนิยามค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนแล้วนะคะ เราก็มาลองหาค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนในแต่ละข้อต่อไปนี้นะคะ ข้อที่หนึ่งเขาให้ z มาเท่ากับสามบวก สี่ ไอ นะคะ ดังนั้นค่าสัมบูรณ์ของ z นะคะ สัญลักษณ์ตามนี้นะคะ ก็จะเท่ากับ square root สามยกกำลังสองบวกสี่ยกกำลังสองนะคะ ตามที่เราคุยกันก่อนหน้านี้เลยตามสูตรนะคะ ซึ่งสูตรก็บอกว่า มันก็คือส่วนจริงนะคะ ก็คือ a ยกกำลังสองบวกกับส่วนจินตภาพก็คือ b ยกกำลังสองตามนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วนักเรียนก็คิดเลขให้เรียบร้อยก็จะเท่ากับ square root เก้าบวกสิบหกได้ root ยี่สิบห้านะคะ ถอด root ออกมาให้เรียบร้อยได้ห้า ดังนั้นเราก็จะบอกได้แล้วว่าค่าสัมบูรณ์ของ z ที่มีค่าเท่ากับสามบวก สี่ ไอ นะคะ ก็คือห้านั่นเองค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่สองนะคะ จำนวนเชิงซ้อน z เท่ากับนะคะ อันนี้ให้มาอยู่ในรูปคู่อันดับก็คือคู่อันดับลบห้าลบสิบสองนะคะ อ่ะทีนี้เรามาหาค่าสัมบูรณ์ของ z กันนะคะ คู่อันดับลบห้าลบสิบสองนะคะ ครูเขียนให้อยู่ในรูป a บวก bi ก็ได้ลบห้าลบสิบสอง i นะคะ แสดงว่าตอนนี้เรากำลังจะหาค่าสัมบูรณ์ของลบห้าลบสิบสอง i นะคะ ก็จะเท่ากับ square root ลบห้าทั้งหมดกำลังสองบวกกับลบสิบสองทั้งหมดกำลังสองนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็น root หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะคะ ถอด root ให้เรียบร้อยได้สิบสามค่ะ ดังนั้นเราก็บอกได้แล้วว่าค่าสัมบูรณ์ของ z ในข้อสองนี้นะคะ มีค่าเท่ากับสิบสามค่ะ ต่อไปดูข้อห้ากันเลยค่ะ ข้อห้านะคะ เขาให้มาว่า z เท่ากับลบสองนะคะ อันนี้คือจำนวนเชิงซ้อนเป็นลบสองเนาะ อ่ะค่าสัมบูรณ์ของ z หรือค่าสัมบูรณ์ของลบสองบวกศูนย์ i นะคะ กรณีที่เราเขียนในรูป a บวก bi นะคะ ก็จะเท่ากับ square root ลบสองทั้งหมดกำลังสองบวกกับศูนย์ยกกำลังสองนะคะ เราก็จะได้มาว่าเป็น square root สี่ถอด root ให้เรียบร้อยได้สองนะคะ ดังนั้นเราก็จะได้แล้วว่าค่าสัมบูรณ์ของ z ในข้อห้านี้มีค่าเท่ากับสอง ทีนี้ข้อห้าตรงนี้นะคะ อย่างที่เราเคยเรียนกันมาแล้วนะคะ หนูดูจำนวนเชิงซ้อนที่โจทย์ให้มามีเฉพาะเลขลบสองแสดงว่าจำนวนเชิงซ้อนนี้สามารถเรียกอีกแบบหนึ่งได้ว่าจำนวนจริง ถ้าเราเข้าใจแล้วว่าแสดงว่าเรากำลังจะหาค่าสัมบูรณ์ของลบสองถ้านักเรียนเข้าใจนะคะ มันก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ถอดค่าสัมบูรณ์ให้เรียบร้อยหาออกมาได้เป็นสองแบบนี้นะคะ หรือนักเรียนจะใช้ ตามนิยามที่เขาพูดตั้งแต่ต้นก็ได้นะคะก็จะมีค่าเป็นสองเท่ากันค่ะ เรามาดูทฤษฎีบทเกี่ยวกับค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนนะคะมีดังต่อไปนี้ทฤษฎีบทนี้นะคะเขาให้ z แซด หนึ่ง และ แซด สอง นะคะเป็นจำนวนเชิงซ้อนเราก็จะได้ว่าข้อที่หนึ่งค่าสัมบูรณ์ของ z ยกกำลังสองนะคะจะมีค่าเท่ากับ z คูณอยู่กับ z bar นะคะต่อไปนะคะข้อที่สองค่าสัมบูรณ์ของ z จะมีค่าเท่ากับค่าสัมบูรณ์ของลบ z แล้วก็ยังมีค่าเท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ z bar นะคะต่อไปข้อสามค่ะค่าสัมบูรณ์ของหนึ่งส่วน z นะคะ สามารถเขียนเป็นแบบนี้นะคะก็คือนักเรียนสามารถแยกหาค่าสัมบูรณ์ของเศษกับค่าสัมบูรณ์ของส่วนได้นะคะก็เลยเขียนเป็นแบบนี้ได้ค่ะหนึ่งส่วนด้วยค่าสัมบูรณ์ของ z นะคะเมื่อ z ไม่เท่ากับศูนย์นะคะหรือตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์นั่นเองต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ค่าสัมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง คูณอยู่กับ แซด สอง นะคะนักเรียนสามารถหาแบบนี้ได้ค่ะมันจะมีค่าเท่ากับการที่เราหาค่าสัมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง ก่อนนะคะแล้วจับคูณกับค่าสัมบูรณ์ของ แซด สอง ค่ะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะค่าสัมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง บวกกับ แซด สอง นะคะมีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ค่าสัมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง บวกกับค่าสัมบูรณ์ของ แซด สอง นะคะต่อไปไปดูข้อหกนะคะค่าสัมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง ลบ แซด สอง นะคะจะมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับนะคะค่าสัมบูรณ์ของค่าสัมบูรณ์ แซด หนึ่ง ลบด้วยค่าสัมบูรณ์ของ แซด สอง ค่ะ เมื่อนักเรียนได้เรียนบทนิยามแล้วก็ทฤษฎีข้างต้นนะคะแล้วก็มาลองทำตัวอย่างที่ยี่สิบสามกันเลยนะคะโจทย์กำหนดมาให้ แซด หนึ่ง เท่ากับลบหกบวก แปด ไอ และ แซด สอง เท่ากับห้าลบ สิบสอง ไอ นะคะเราจะมาหาค่าในแต่ละข้อต่อไปนี้ค่ะข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าให้หาค่าสัมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง นะคะมาดูวิธีทำกันเลยค่ะค่าสัมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง เราเรียนไปแล้วนะคะวิธีการหาค่าสัมบูรณ์ของจำนวนซ้อนก็จะเท่ากับ square root ลบหกทั้งหมดกำลังสองนะคะบวกด้วยแปดยกกำลังสองซึ่งลบหกในที่นี้นะคะก็คือ a หรือส่วนจริงเป็นลบหก แปดก็คือส่วนจินตภาพนะคะตรงนี้ อ่ะแล้วก็คิดเลขออกมานะคะก็จะได้ square root หนึ่งร้อยนะคะถอด root ที่เรียบร้อยได้สิบค่ะดังนั้นเราก็ตอบแล้วค่ะว่าค่าสัมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง มีค่าเท่ากับสิบนะคะต่อไปเราไปดูข้อถัดไปเลยคือข้อที่สามนะคะเขาบอกว่าให้หาค่าสัมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง คูณอยู่กับ แซด สอง นะคะอ่ะมาดูวิธีคิดกันเลยนะคะข้อนี้ครูใช้ทฤษฎีบทข้างต้นนะคะที่เราคุยกันถ้าเราไปเจอค่าสัมบูรณ์ของข้างในนะคะ แซด หนึ่ง คูณกับ แซด สอง ก่อนนะคะเราก็เขียนแบบนี้ได้ค่ะก็คือหาค่าสัมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง ก่อนแล้วค่อยจับคูณกับค่าสัมบูรณ์ของ แซด สอง นะคะ ทีนี้เราก็ ครูก็เลยเขียน แซด หนึ่ง เป็นแบบนี้นะคะลบหกบวก แปด ไอ ก็คือหาค่าสัมบูรณ์ก้อนนี้ก่อน แล้วก็คูณกับค่าสัมบูรณ์ของห้าลบ สิบสอง ไอ เราก็จะได้ square root ลบหกทั้งหมดกำลังสองบวกแปดกำลังสองนะคะอันนี้คือค่าสัมบูรณ์ของลบหกบวก แปด ไอ ต่อไปนะคะค่าสัมบูรณ์ของห้าลบ สิบสอง ไอ ก็เป็น square root ห้ากำลังสองบวก ลบสิบสองทั้งหมดกำลังสองนะคะอ่ะเราก็จะได้ root หนึ่งร้อยคูณอยู่กับ root หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะคะถอด root ให้เรียบร้อยก็จะได้สิบคูณสิบสามนะคะจับคูณกันให้เรียบร้อยมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบนะคะเรามาสรุปคำตอบนะคะดังนั้นค่าสัมบูรณ์ของ แซด หนึ่งคูณอยู่กับ แซด สอง มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยสามสิบนะคะ ต่อไปมาดูข้อที่สี่กันเลยค่ะเขาบอกว่าให้หาค่าสัมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง บาร์จับคูณกับค่าสัมบูรณ์ ของ แซด สอง ทั้งหมดกำลังหนึ่งนะคะหรือว่า inverse ของ แซด สอง นั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้นักเรียนมาดูนะคะ ค่าสัมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง บาร์นะคะจับคูณกับ แซด สอง ทั้งหมดกำลังลบหนึ่งนะคะครูก็ใช้ทฤษฎีบทนะคะก็คือแยกคิดแบบนี้ก่อนนะคะก็คือเราไปหาค่าสัมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง บาร์ก่อนแล้วค่อยจับคูณกับค่าสัมบูรณ์ของ แซด สอง กำลังลบหนึ่งนะคะ ทีนี้นักเรียนบางคนอาจจะเข้าใจ concept ตรงนี้นะคะค่าสัมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง บาร์จริงๆแล้วก็จะมีค่าเท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ z นะคะแต่ในที่นี้ครูขอคิดตาม step ไปเลยนะคะทีนี้นักเรียนตรงนี้ค่ะ แซด สอง ทั้งหมดกำลังลบหนึ่งนะคะหรือว่า inverse ครูเขียนใหม่เป็นแบบนี้นะคะ เอ่อมันก็คือค่าสัมบูรณ์ของหนึ่งส่วนด้วย แซด สอง นะคะแล้วก็แยกคิดโดยใช้ทฤษฎีบทก็เขียนได้แบบนี้หนึ่งส่วนด้วยค่าสัมบูรณ์ของ แซด สอง นะคะแล้วครูก็แทนค่าเข้าไป ตรงนี้ค่ะ แซด หนึ่ง บาร์นะคะ เราก็แทนค่าเข้าไปก็จะได้ลบหกลบ แปด ไอ นะคะอันนี้ก็ติดค่าสัมบูรณ์ไว้ให้เรียบร้อย แซด สอง ครูก็แทนด้วยห้าลบ สิบสอง ไอ นะคะเราก็ถอดค่าสัมบูรณ์ให้เรียบร้อยก็จะได้ตามนี้เลยนะคะ อ่ะ เราก็จะได้นะคะค่าสัมบูรณ์ก้อนแรกก็คือ root หนึ่งร้อยนะคะค่าสัมบูรณ์ของก้อนที่สองนะคะก็จะเป็นหนึ่งส่วนด้วย root หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะคะถอด root ให้เรียบร้อยข้อนี้ก็เลยตอบสิบส่วนสิบสามนะคะ มาดูข้อที่หกนะคะข้อหกเขาบอกว่าให้หาค่าสัมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง บาร์บวกกับ แซด สอง แล้วจับยกทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ครูก็ทำในค่าสัมบูรณ์ก่อนนะคะก็คือแทน แซด หนึ่ง บาร์นะคะด้วยลบหกลบ แปด ไอ นะคะแล้วก็บวกด้วย แซด สอง ก็คือห้าลบ สิบสอง ไอ นะคะแล้วก็ติดค่าสัมบูรณ์ทั้งหมดยกกำลังสอง ทำข้างในเรียบร้อยก่อนนะคะแล้วก็เอาลบหกบวกกับห้ามีค่าเป็นลบหนึ่งเนาะก็คือเอาส่วนจริงบวกกับส่วนจริงต่อไปนะคะก็เอาลบ แปด ไอ บวกกับลบ สิบสอง ไอ ก็คือจับส่วนจินตภาพ บวกกันนะคะก็ได้ลบ ยี่สิบ ไอ นะคะเราก็เลยได้ค่าสัมบูรณ์ของลบหนึ่งลบ ยี่สิบ ไอ ทั้งหมดกำลังสองทีนี้เราก็มาถอดค่าสัมบูรณ์ตรงนี้ก่อนนะคะให้ลบหนึ่งลบ ยี่สิบ ไอ นะคะก็จะได้ square root ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองบวกกับลบ ยี่สิบ ทั้งหมดกำลังสองนะคะแล้วก็นักเรียนสังเกตนะอันนี้คือการหาค่าสัมบูรณ์แล้วก็อย่าลืมว่าตรงนี้มันยกกำลังสองอยู่นะคะแล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสองไว้แบบนี้อ่ะคิดใน square root ก่อนนะคะครูก็คิดออกมาแล้วนะคะก็จะได้ square root สี่ร้อยหนึ่งนะคะแล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสอง ซึ่งมีค่าเป็นสี่ร้อยหนึ่งนะคะดังนั้นข้อนี้เราก็เลยตอบว่า ค่าสัมบูรณ์ของ แซด หนึ่ง บาร์บวกกับ แซด สอง ทั้งหมดกำลังสองนะคะจะมีค่าเท่ากับสี่ร้อยหนึ่งค่ะ ตัวอย่าง ยี่สิบสี่ นะคะ เขาบอกว่าจงหาค่าสัมบูรณ์ของ z ดังต่อไปนี้ ข้อสองนะคะ เขาบอกว่าให้ z มาเท่ากับวงเล็บนะคะหนึ่งลบ root สาม i คูณอยู่กับวงเล็บลบสามบวก สี่ i นะคะ ทีนี้เขาบอกว่าให้หาค่าสัมบูรณ์ของ z ก็หมายความว่าเราจะไปหาค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนสองตัวนี้นะคะคูณกัน ทีนี้เราก็จะใช้ทฤษฎีบทนะคะ ก็คือแยกคิดไปหาค่าสัมบูรณ์ของหนึ่งลบ root สาม i ก่อนนะคะ แล้วก็จับคูณกับค่าสัมบูรณ์ของลบสามบวก สี่ i แล้วก็จะได้แบบนี้เลย square root หนึ่งกำลังสองบวกกับ square root สามกำลังสองแล้วก็คูณกับ square root ลบสามทั้งหมดกำลังสองบวกกับสี่ยกกำลังสองนะคะ อันนี้จะเป็นค่าสัมบูรณ์ของทีละก้อนนะคะ อ่ะก็คิดออกมานะคะ ก็จะได้ root สี่นะคะ คูณอยู่กับ root ยี่สิบห้าถอด root ให้เรียบร้อยก็คือสองคูณห้านะคะ มีค่าเท่ากับสิบ ดังนั้นข้อสองนี้นะคะ ค่าสัมบูรณ์ของ z ตอบแล้วค่ะว่ามีค่าเท่ากับสิบค่ะ ต่อไปมาดูข้อที่สี่นะคะ เขาบอกว่าให้ z มาเท่ากับหกลบ สาม i นะคะ ส่วนด้วยลบหนึ่งบวก สอง i เรามาหาค่าสัมบูรณ์ของ z กันนะคะ หมายความว่าเราก็จะหาค่าสัมบูรณ์ของสองจำนวนเชิงซ้อนนี้นะคะ หารกันอยู่นะคะ เราก็มาใช้ทฤษฎีบทเลยก็คือแยกคิดหาค่าสัมบูรณ์ของเศษนะคะ แล้วก็หาค่าสัมบูรณ์ของตัวส่วน เราก็จะได้แบบนี้เลย square root หกกำลังสองบวกกับลบสามทั้งหมดกำลังสองส่วนด้วย square root ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองบวกกับสองยกกำลังสองนะคะ คิดเลขให้เรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ square root สี่สิบห้าส่วนด้วย square root ห้านะคะ หารกันให้เรียบร้อยนะคะ ตัดทอนออกมาแล้วได้ square root เก้านะคะ ถอด root แล้วออกมามีค่าเท่ากับสาม ดังนั้นข้อสี่ของเรานะคะ ค่าสัมบูรณ์ของ z ก็ตอบว่ามีค่าเท่ากับสามค่ะ มาดูข้อที่ห้ากันนะคะ เขาให้มา z เท่ากับในวงเล็บนะคะสองบวก สาม i คูณอยู่กับวงเล็บ root สามลบ i นะคะ ทั้งหมดส่วนด้วยสี่ลบ หก i มาหาค่าสัมบูรณ์ของ z กันเลยนะคะ ทีนี้ก้อนนี้ฝั่งขวามือเนี่ยค่ะ เราก็จะใช้ทฤษฎีบทนะคะ ก็คือเราจะมาแยกหาค่าสัมบูรณ์ของทีละก้อนต่อไปนี้นะคะ อันดับแรกเราก็ไปหาค่าสัมบูรณ์ของสองบวก สาม i นะคะ จับคูณกับค่าสัมบูรณ์ของ root สามลบ i แล้วก็ส่วนด้วยหาค่าสัมบูรณ์ของสี่ลบ หก i นะคะ หาทีละก้อนแบบนี้เลย ก็จะได้ square root สองกำลังสองบวกสามกำลังสองนะคะ คูณอยู่กับ square root root สามกำลังสองนะคะ บวกกับลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง ทั้งหมดนี้นะคะ ส่วนด้วย square root สี่กำลังสองบวกกับลบหกทั้งหมดกำลังสองนะคะ นักเรียนก็คิดเลขออกมานะคะ แล้วก็จะได้ square root สิบสาม คูณอยู่กับ square root สองนะคะ ทั้งหมดส่วนด้วย square root ห้าสิบสองค่ะ ตัดทอนให้เรียบร้อยนะคะ ได้ออกมาหนึ่งส่วนด้วย square root สองนะคะ แล้วนักเรียนก็ทำส่วนไม่ให้ติด root นะคะ โดยเอา root สองจับคูณเข้าไปทั้งเศษและส่วนเลย เราก็จะได้ root สองส่วนสอง ดังนั้นเราก็ตอบแล้วว่าข้อห้านี้นะคะ ค่าสัมบูรณ์ของ z มีค่าเท่ากับ root สองส่วนสองค่ะ มาดูอีกข้อนะคะ ให้หาค่าสัมบูรณ์ของ z เหมือนเดิมนะคะ ข้อนี้เขาให้ z มาเท่ากับในวงเล็บนะคะลบหกบวก แปด ไอ ทั้งหมดกำลังหกส่วนด้วยสี่ลบ สาม ไอ ทั้งหมดยกกำลังสี่นะคะ มาหาค่าสัมบูรณ์กันเลย ทีนี้ข้อนี้ครูก็จะใช้ทฤษฎีบทนะคะ ก็แยกออกมานะคะ ตรงนี้เราก็หาค่าสัมบูรณ์ของลบหกบวก แปด ไอ ทั้งหมดกำลังหกซึ่งก้อนนี้นะคะตัวเศษเราสามารถเขียนแบบนี้ได้นะคะ ก็คือค่าสัมบูรณ์ของลบหกบวก แปด ไอ นะคะ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังหกนะคะ ตัวส่วนก็เช่นเดียวกันนะคะ นักเรียนมาเขียนแบบนี้ได้เลย ค่าสัมบูรณ์ของสี่ลบ สาม ไอ ทั้งหมดกำลังสี่นะคะ แสดงว่าเราก็จะไปหาค่าสัมบูรณ์ของเศษก็คือตรงนี้ก่อน ค่าสัมบูรณ์ของลบหกบวก แปด ไอ นะคะ แล้วก็ค่อยทั้งหมดยกกำลังหกนะคะ ตัวส่วนก็เช่นเดียวกันอ่ะเราก็มาดูเลย ค่าสัมบูรณ์ของลบหกบวก แปด ไอ ก็จะได้ square root ลบหกทั้งหมดกำลังสองบวกแปดกำลังสองนะคะ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยยกกำลังหกนะคะ เพราะว่ามันยกกำลังหกอยู่ ตัวส่วนก็ทำทำนองเดียวกันนะคะ ก็จะได้ square root สี่กำลังสองบวกลบสามทั้งหมดกำลังสองนะคะ ไอ้ตรงนี้นะคะเกิดจากการถอดค่าสัมบูรณ์ของสี่ลบ สาม ไอ นะคะ แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังสี่นะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะได้มาว่า square root หนึ่งร้อยนะคะ ทั้งหมดกำลังหกส่วนด้วย square root ยี่สิบห้านะคะ ทั้งหมดกำลังสี่ถอด root ออกมาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็จะได้สิบยกกำลังหกส่วนด้วยห้ายกกำลังสี่นะคะ คิดเลขออกมาให้เรียบร้อยได้ หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ดังนั้นข้อแปดของเรานี้ค่าสัมบูรณ์ของ z มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันหกร้อย ค่ะ มาดูตัวอย่าง ยี่สิบห้า กันนะคะ เขาบอกว่าจงหาค่าสัมบูรณ์ของ z นะคะ จาก สิบห้าลบ แปด ไอ นะคะ ทั้งหมดนะคะคูณอยู่กับ z กำลังสองแล้วก็คูณอยู่กับวงเล็บลบสี่บวก สาม ไอ นะคะ เท่ากับ สามร้อยสี่สิบ คูณอยู่กับ z bar แล้วก็คูณอยู่กับ z ยกกำลังลบหนึ่งนะคะ ทีนี้ครูก็จากสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะ ตามนี้เลย ทีนี้สิ่งที่โจทย์ถามหาก็คือค่าสัมบูรณ์นะคะ ดังนั้นถ้า โจทย์ให้มาแล้วสมการตรงนี้ฝั่งซ้ายเท่ากับฝั่งขวา ดังนั้น ถ้าเราจะหาค่าสัมบูรณ์ของซ้ายก็ต้องมีค่าเท่ากับการหาค่าสัมบูรณ์ของฝั่งขวานะคะ ทีนี้ตามที่นักเรียนเห็นนะคะ ในค่าสัมบูรณ์ก็จะมีสามตัวนี้คูณกันอยู่ ฝั่งขวาก็เช่นเดียวกันนะคะ เราก็ใช้ทฤษฎีบทได้เลยนะคะ ก็คือแยกคิดค่าสัมบูรณ์ของทีละก้อนแบบนี้นะคะ เราก็มาหาตัวแรกก่อน ค่าสัมบูรณ์ของ สิบห้าลบ แปด ไอ ครูก็ได้แบบนี้เลยค่ะ square root สิบห้ายกกำลังสองบวกกับลบแปดทั้งหมดกำลังสองนะคะ ก้อนนี้ค่าสัมบูรณ์ของ z กำลังสองนะคะ สามารถเขียนใหม่ได้เป็นค่าสัมบูรณ์ของ z แล้วค่อยยกกำลังสองนะคะ ต่อไปค่ะ ค่าสัมบูรณ์ของลบสี่บวก สาม ไอ นะคะ ก็คือ square root ลบสี่ทั้งหมดกำลังสองบวกอยู่กับสามยกกำลังสองค่ะ มาดูตรงนี้นะคะ ฝั่งขวามือ ค่าสัมบูรณ์ของ สามร้อยสี่สิบ ก็มีค่าเป็น สามร้อยสี่สิบ นะคะ จากทฤษฎีบทที่เราเคยพูดถึงก่อนหน้านี้นะคะ ค่าสัมบูรณ์ของ z bar จะมีค่าเท่ากับค่าสัมบูรณ์ของ z นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ค่าสัมบูรณ์ของ z กำลังลบหนึ่งนะคะ สามารถเขียนได้ใหม่ก็เป็นหนึ่งส่วนด้วยค่าสัมบูรณ์ของ z ทีนี้แล้วครูก็เอา ฝั่งซ้ายนะคะคิดเลขให้เรียบร้อยก็จะได้ square root สองร้อยแปดสิบเก้า คูณอยู่กับค่าสัมบูรณ์ของ z ทั้งหมดกำลังสองนะคะแล้วก็คูณอยู่กับ square root ยี่สิบห้า ฝั่งขวานะคะทิ้งครูก็ตัดตรงนี้ให้เรียบร้อยเลยฝั่งขวาก็เลยเหลือแค่สามร้อยสี่สิบนะคะ ถอด root ให้เรียบร้อยแล้วก็จะได้สิบเจ็ดคูณอยู่กับค่าสัมบูรณ์ของ z กำลังสองแล้วก็คูณกับห้ามีค่าเท่ากับสามร้อยสี่สิบนะคะแล้วก็ทำการ ย้ายข้างนะคะก็จะได้ค่าสัมบูรณ์ของ z กำลังสองก็จะเท่ากับสามร้อยสี่สิบหารด้วยสิบเจ็ดคูณห้านะคะซึ่งมีค่าเท่ากับสี่นะคะทีนี้โจทย์เขาบอกว่าให้หาค่าสัมบูรณ์ของ z เราก็มาหาว่าค่าสัมบูรณ์ของ z คือเลขอะไรที่ยกกำลังสองแล้วมีค่าเป็นสี่นะคะจริงๆแล้วบางคนอาจจะบอกว่าได้บวกลบสองใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วคำว่าค่าสัมบูรณ์จะตอบเฉพาะค่าบวกนะคะดังนั้นข้อนี้ก็เลยตอบว่าค่าสัมบูรณ์ของ z นะคะมีค่าเท่ากับสองค่ะ มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะของค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนนะคะข้อนี้เขาให้มาว่าถ้า z เท่ากับหนึ่งบวก root สาม ไอ นะคะจงหาค่าของค่าสัมบูรณ์ของ z กำลังสองลบ สิบ z บวก ยี่สิบห้า นะคะทีนี้ครูก็เอาสิ่งที่โจทย์ถามหาตรงนี้นะคะมาทำการจัดรูปนิดนึงนะคะครูก็แยกตัวประกอบ z กำลังสองลบ สิบ z บวก ยี่สิบห้า ก่อนนะคะเราก็แยกออกมาได้แบบนี้ค่ะค่าสัมบูรณ์ของ z ลบห้าคูณอยู่กับ z ลบห้านะคะ นักเรียนก็สังเกตสองก้อนนี้เขียนเหมือนกันนะคะแล้วก็เขียนในรูปเลขยกกำลังก็จะได้ค่าสัมบูรณ์ของ z ลบห้าทั้งหมดยกกำลังสองนะคะแสดงว่าสิ่งที่โจทย์ถามหาตรงนี้นะคะเราก็จะมาหา ค่าสัมบูรณ์ของ z ลบห้าทั้งหมดกำลังสองหรือเขียนอีกแบบหนึ่งก็เป็นค่าสัมบูรณ์ของ z ลบห้านะคะทั้งหมดกำลังสองก็คือหาค่าสัมบูรณ์ของ z ลบห้าก่อนแล้วค่อยไปยกกำลังสองนั่นเองค่ะ อ่ะดังนั้นเราก็จะเริ่มหานะคะครูก็ทำการแทนค่า z นะคะด้วยหนึ่งบวก root สาม ไอ ที่โจทย์ให้มานะคะแล้วก็จับลบห้าก่อนนะคะแล้วก็หาค่าสัมบูรณ์ของเขาเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยยกกำลังสองทำข้างในก่อนนะคะ นักเรียนก็เอาหนึ่งบวกด้วย ลบห้านะคะมีค่าเป็นลบสี่นะคะแล้วก็บวกกับ root สาม ไอ หาค่าสัมบูรณ์ออกมาก็จะได้ square root ลบสี่ทั้งหมดกำลังสองบวกกับ square root สามทั้งหมดกำลังสองนะคะแล้วก็ทั้งหมดนี้นะคะยกกำลังสองอยู่นะคะตามนี้เลย คิดเลขออกมาให้เรียบร้อยแล้วก็จะได้ square root สิบหกบวกเก้าขออภัยค่ะ square root สิบหกบวกสามทั้งหมดกำลังสองนะคะเราก็จะได้ square root สิบเก้าทั้งหมดกำลังสองซึ่งมีค่าเท่ากับสิบเก้านั่นเองดังนั้นข้อนี้เราก็ตอบแล้วค่ะว่าค่าสัมบูรณ์ของ z กำลังสองลบ สิบ z บวก ยี่สิบห้า มีค่าเท่ากับสิบเก้าค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้เรียนเรื่องกราฟและค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนนะคะเดี๋ยวเรามาสรุปความรู้กันนิดหนึ่งนะคะนิยามเรื่องการหาค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนนะคะแล้วก็สามารถหาได้จากตรงนี้นะกรณีที่จำนวนเชิงซ้อนเขียนในรูป a บวก bi นะคะหาค่าสัมบูรณ์ได้ก็จะเท่ากับ square root a กำลังสองบวก b กำลังสองนะคะแล้วก็มีทฤษฎีบทที่เกี่ยวกับค่าสัมบูรณ์ของจำนวนเชิงซ้อนต่อไปนี้แหละค่ะมีทั้งหมดหกข้อด้วยกันนะคะนักเรียนลองไปศึกษาดูนะคะ อ่ะทีนี้ถ้านักเรียนเข้าใจตรงนี้แล้วนะคะนักเรียนสามารถทบทวนความรู้ตนเองนะคะด้วยการทำแบบฝึกหัดที่สี่นะคะ ในขณะที่นักเรียนนะคะ ลองศึกษาคลิปวิดีโอหรือทำแบบฝึกหัดด้วยตนเองนะคะ แล้วหากมีข้อสงสัยประการใดก็สามารถสอบถามครูผู้สอนหรือครูประจำวิชาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ